สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาพบกับนะครับน้อง Aladdin นะครับ ตุ๊กแกหางอ้วนนะ ก็คือเราก็จะเอาเขามาเดินเล่นนะครับ ประจำวันทุกวันนะ วันละประมาณ 5 นาทีนะครับผม เพื่อให้น้องเขามีขาที่แข็งแรงนะ แล้วก็เป็นการช่วย ระบบย่อยอาหารนะครับ ให้ลำไส้ทำงานดีขึ้น พอสังเกตดูเลยครับ คือน้องเขาอ้วนมากเลยดูสิ เนี่ยพุงติดพื้นเลยครับผม เนี่ยพุงติดพื้นเลยครับ อ้วนเกินไปนะ ก็ไม่ค่อยดีนะครับ ต้องให้ออกมาเดินบ้างนะครับ เดินลดน้ำหนักหน่อยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น Morph Whiteout นะ Whiteout Oreo นะครับ ก็ถ้าพูดถึงในเลเวลก็จะอยู่ สมมติถ้า1 ถึง 10เนี่ย ถ้า normal ก็คือ มีเป็นเลเวล1อันนี้ก็สักประมาณ 3.5 นะครับ ก็กลางๆค่อนมาทางด้านล่างหน่อยนะครับ Whiteout Oreo นะครับ ก็เหมาะเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนะ Morph นี้ ทำได้หลายแบบนะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ผสมนะครับ นี่คืออันนี้เขาเป็น Aladdin นี่เป็นเพศผู้นะนี่เขาทำท่านี้เหมือนกับจะขี้เลยเว้ย นี่ทำท่านี้เหมือนจะขี้ขยับไป เอาของขยับไป เฮ้ยเหมือนจะขี้เลย ระวังของเลอะ อ๋อยัง ต้องระวังไว้ก่อนผมเคยนะอุ้มเขาอยู่แล้วก็ขี้เลอะ เต็มมือผมเลยนะครับผม แต่ว่าผมก็เช็ดขี้เข้าไปแล้วนะน่าจะไม่ขี้แล้วมั้ง นะ เนี่ยตุ๊กแกหางอ้วนเขาจะเป็นแบบว่านิ่งๆนะครับผมเขาจะ เดินช้าๆนะเนี่ยเราจับเขาได้ตลอดเวลาเขาจะไม่เปลี่ยวเท่าไหร่นะครับจะเชื่องช้านะ เดินช้าๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่เขาชอบจะหาที่ซ่อนเนี่ยต้องคอยจับ นะครับออกมาตลอดเวลานะครับเพราะจะหาที่ซ่อน ผมยังไม่เคยผสมพันธุ์เลยนะน้อง เจ้า Aladdin เนี่ยอายุประมาณสักเกือบ2 ปีแล้วนะครับ อาจจะผสม นะครับ ธันวานะธันวาปีนี้นะ แต่ผสมแล้วก็ มันก็มีปัญหาก็คือมันก็จะมีลูกออกมาเยอะไง นะครับแล้วเราก็ต้องใช้เวลาในการดูแลลูกของเขาเนี่ยเยอะ นะแค่ตอนนี้3 ตัวนี่ก็ เวลาก็แทบจะไม่เหลือเลยนะครับถ้ามีลูกออกมาอีกเนี่ยเขาอาจจะมีลูกได้ถึง10 ตัวเลยนะต่อปีนะปีหนึ่งอ่ะ10 ตัวได้นะ โอ้คือคุณต้องมีเวลาให้เขาแบบ มากเลย ถ้าคุณไม่ได้ขายอ่ะหรือถ้าคุณขายคุณคิดว่าคุณจะขายได้ไหมอ่ะ เพราะว่า ในตลาดอ่ะผู้ขายก็เยอะนะ คนขายมีหลายเจ้านะฟาร์มใหญ่ๆอะไรเขามีเยอะถ้าเราคิดจะขายจริงๆอะนะครับ ก็ถือว่าผมว่าค่าจะขายยากนะคือคุณต้องถ้าไปขายตัดราคาเขามันก็ไม่ใช่เรื่องไงมันไม่ดีหรอก นะครับระบบมันจะเสียหมดนะครับ คือคุณต้องหาความแตกต่าง แต่ผมถ้าผมขายผมอาจจะสร้างเพจแล้วก็ขาย แถวแบบจับกลุ่มคนแถวปากน้ำแถวบ้านผมอะไรเงี้ยนะ แบบ ไม่ส่งอะไรเงี้ยให้มาดูที่บ้าน เองอะไรเงี้ยไม่รู้แถวนี้จะมีกลุ่มคนผู้ซื้อมากพอหรือเปล่า นะครับแต่ว่าดูก่อนแล้วกันนะว่าจะผสมไหม แต่ผสมแล้วก็ไม่ใช่ว่ามันจะ สำเร็จนะอาจจะไม่รอดก็ได้นะ อาจจะไม่รอดก็ได้แต่ว่า เราต้องมองไว้ในหลายๆมุมนะถ้ารอดขึ้นมาล่ะ ถ้าเราได้ลูกเขาเพิ่มมา10ตัว20ตัว แล้วเราจะเลี้ยงยังไงอะไรเงี้ยนะครับ คือผมก็ทำงานด้วยไงไม่ได้มีเวลาว่าง กลางวันไม่ได้ว่างอะไรเงี้ยทำงานประจำอะไรเงี้ย ถ้าผมว่างผมก็คงจะ จริงจังเต็มที่แล้วตอนนี้ก็คือยัง ลังเลคือเอาเขามาเลี้ยงก็เอามา เอาไว้ถ่ายคลิปอะไรเงี้ยนะแล้วก็เลี้ยงเขาเป็นงานอดิเรก นะครับ แต่ถ้าจะแบบถึงขั้นเพาะพันธุ์ขายเงี้ยก็ต้องคิดอีกทีหนึ่งนะ มันเหนื่อยนะครับผม ในการดูแลนะครับ มันเหนื่อย นี่เขาจะหาที่หลบซ่อนอยู่นะ นี่เขาจะหลบเข้าไปหลบในขาตั้งกล้องแล้ว ก็ให้เดินสัก5 นาทีก็พอแล้วนะเพราะว่า เขาก็ คือเขาจะเครียดไงเพราะเขาอยากจะ หาถ้ำหลบแล้วตอนนี้นะครับ มีมดต้องระวัง เดี๋ยวมดมันกัด โอเคงั้นก็พอก่อนแล้วกันนะครับ5 นาทีแล้ว บ๊ายบายอาลีบ๊ายบาย